โอเคทุกคน อ่ะแหลกมาก สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน A Dusty Trip เวอร์ชั่นที่หลอนขึ้น
เราจะมาตามล่า
ท้องฟ้าแดงเลยทุกคน ท้องฟ้าแดงเลย
เราจะเราเราจะมาตามล่าเก็บอีเวนต์กัน
ทุกคนตอนนี้ The อะไรเนี่ย The Hunt เหรอ มันอ่านว่าอะไรเปล่า
The H U N T
เออ ใช่ The H U N T The H U N T อ่ะเปาไปจำมาจากใครไว้เนี่ย
ไม่รู้
เออแต่ช่างมัน The H U N T ใน A Dusty Trip ทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เราทำ The H U N T ใน A Dusty Trip นะทุกคน ก็คืออีเวนต์นี้มันเพิ่งเข้ามาใหม่กันนั่นเอง ก็คือเรายังไม่ได้เก็บอันไหนเลยนะทุกคนยังไม่ได้เข้าไปยุ่งอันไหนสักอันหนึ่งเลย
มามาเข้าเลย
อันนี้น่าจะเป็นแบบแรกเลย
เอาเอาอันนี้
ให้เดานะ quest ส่วนใหญ่น่าจะคล้ายๆกับ The Hunt อะแนวเดียวกันหมด
เข้ามา
อย่าพึ่งเดียงเปา
The Halloween ใช่ปะ
ยังอธิบายกันไม่จบเลย
เอาเลยพี่เทมา
มันมี map ใหม่เหรอ map ฮาโลวีน
The Halloween นี่ไง
ฮัลโหลส่วนใหญ่น่าจะเป็น map ใหม่กันหมดอะเกมที่ทำอะเกมที่เข้าร่วม แต่มันบางเกมก็น่าสนใจนะ เดี๋ยวเราจะทยอยทำไปทีละเกมนะทุกคน แต่อาจจะไม่ได้ทำทุกเกมหรอกเพราะว่ามันเหนื่อย แล้วมันก็ยากด้วยแต่ละอันนะถ้าให้เดาอะคงทำทั้งหมดไม่ไหว เอาเป็นว่าอาจจะทำคลิปให้ดูสักประมาณ สามถึงสี่ รอบ อันนี้เราก็เข้ามาครั้งแรกนะทุกคนก็คือไอของอะไรพวกเนี้ย เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะมีอะไรบ้าง ให้ aungpao เดาหน่อยสิว่ามันจะเป็นยังไง
เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็น โอ้
aungpao บอกว่าน่า aungpao บอกว่ารู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบที่คุยกันมาก่อนทำคลิปแล้ว
โอ้
มันน่าจะเป็นแบบ map มืดๆแล้วให้ประกอบรถในพื้นที่มืดๆ
โอ้ บอกว่าปอเดาถูก
โอเค เออทุกคนเราเคยทำอะไรแล้วลูกบอลอัดคลิปตรงนี้มันหายไป เราเคยอัดมาก่อนหน้านี้แล้ว น่าจะเป็นเพราะ map น่าจะแบบข้อมูลใน map น่าจะเยอะ
เราเคยแต่เรายังไม่เคยเล่นแบบเต็มๆนะ
อืม เราเคยอัดหน้าเมนูแล้วแบบแอดอัดคลิปมันหายไงดังนั้นปัญหา
เอาเอาเอารถคันไหน
หวังว่าตอนนี้จะไม่เป็น
เอารถคันไหน
เอาไม่เอาสีเขียวแล้วกัน มันดูไม่เข้ากับฮาโลวีนเท่าไหร่
เอาสีดำ
เออ สีดำไป โอเคทุกคน map มันดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่สว่างอยู่ แต่อีกเดี๋ยวน่าจะ ไม่กล้าออกไป มันจะมีตัวอะไรโผล่มาแห่เราไหมเปล่า
ไม่รู้
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราทำแล้วชุดที่มัน มันมันเป็นชุดแบบ แอคชั่นทั้งนั้นเลยทุกคน มันไม่เหมาะ มันไม่ได้ชุดแบบผีๆที่เราจะไปล่าท้าผีกัน
โอ้ เอเค
เจ้าเหรอ
เอาดิ
โอ้โห หน้าใสๆ หน้าหวานๆอย่างเปาไม่น่าจะถือปืนมายิงคนได้นะ
ปอ ปอรู้แล้ว
อะไร
ทำไมเขาถึงให้ เอ เค มาเยอะจัง
มันต้องมียิงผีเหรอ
ใช่
โอเค ทุกคนคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะทุกคน ใครที่ยังเด็กอยู่ก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย ไอ้เดาว่าต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ ปอใส่ผิดล้อปะ ทำไมล้อมันดูเล็กๆ แล้วล้อคันนี้เอาไว้ใส่อะไร ใส่นี่เหรอ
ไฟเออแต่บรรยากาศเขาก็ทำสวยอยู่นะทำให้มันหลอนมากเลยทุกคน ก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บไปทีละ map นะทุกคนแต่จะเอา map ที่ aungpao เขาเลือกก่อนแล้วกัน
พี่จะถือเอ เค มาด้วยอันนึง
โอเคทุกคนเดี๋ยวขออธิบายขออธิบายก่อนได้ไหม
โอ๊ย
aungpao ก็คือเราจะเริ่มทำไปทีละ map เลย ซึ่งแต่ละ map ก็ขึ้นอยู่กับว่า aungpao เขาจะเลือก map ไหนเพราะทีนี้เป็นซีรีส์ของ Roblox กับ
อ่างแปว
เออ Roblox กับ aungpao ทุกคน เขาไม่ใช่ aungpao แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อซีรีส์ก่อน <laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นซีรีส์ Roblox กับ aungpao เพราะฉะนั้น aungpao ส่วนใหญ่ aungpao เขาจะเลือก map ให้เราทั้งหมด ไม่ทั้งหมดดิส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น อีเวนต์ใน The H A U N T นี้ก็น่าจะเป็นของ aungpao อะอะไร
ที่ได้เจ็บป้าเมื่อกี้
ไม่เจ็บ
โอ้ไม่สนุกเลยพี่เดียไม่เจ็บ
เออใจพี่เดียเจ็บเหรอฮะ ตัวเล็กแค่นี้ aungpao จะทำอะไรพี่เดียได้
โอ้ไม่เป็นไรปามีเคอยู่
จับโดนพี่เดียจับอุ้มได้สบายเลยเนี่ยเปา
เราจะติดขวา <laughs> เราจะติดขวางตรงนี้นะจะมาเอาก็เอ้ยเอาก็เอ้ยเอาก็เอ้ย
เอ้า
เอ้ย
เอ้ยเรื่องหลอนและอาถรรพ์ เปาเปลี่ยนคันดีไหม
เปา
พี่เดียรู้สึกว่ารถคันนี้มันอาถรรพ์นะมันบินได้อยู่ดีๆมันก็บินขึ้นมาเลย aungpao สี่นาทีแล้วยังไม่ทำอะไรเลยเปาโอ๊ย
งั้นก็ตัดไปตอนไอ้นี้คลิป
ไม่
หยิบหยิบทุกอย่างที่จำเป็นใส่รถ
ประตูรถ จำเป็นไหม
จำเป็น
เราพูดคำหยาบเยอะไม่ได้ทุกคนโอปออยู่ เอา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 พังพังเปาน้ำหนักเยอะเกินอะตัวเล็กๆอย่างเปานี้น้ำหนักพึ่มเลยทำให้รถมันเอียงได้เนี่ย
เอ้ย
เออฝากสร้างรถด้วยหน่อยแล้วกันเดี๋ยวพี่จะรออยู่ในรถนั่นแหละนั่งดูวิวชมวิวไป
ไม่เมื่อกี้มันมีปีศาจหัวล้อ
ไหวไหมเปามีปัญหาอะไรตรงไหนไหม
มี
โอ้ยยางเด้ง กระโดดขึ้นไปบนฟ้าเลยเมื่อกี้โอ้ยปืนหมุนทุกคนปืนหมุน
เฮ้ยพี่เดียปะ
และแขนพี่เดียยาวจังเนี่ย
เอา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 น้ำมันใส่ให้ป้าหน่อยดิ
ไหนไหนไหนมันใส่
เอาน้ำมันใส่หลังรถให้ป้าหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอา เอ เค สี่เจ็ด ใส่รถก่อนเอ้า แขนยืด
ไม่ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องเอาใส่รถเอาเอาติดไว้กับตัวเลยอันนั้นอะ
มันติดไว้กับตัวไม่ได้พี่เดียยังถืออยู่ โอ้ยทุกคนค่อนข้างแหลกไม่รู้แอปอัดคลิปมันจะหายไปอีกหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าส่วนไหนมันถูกตัดไปก็คือส่วนไหนคือแอปอัดคลิปมันหายนะทุกคน
เอ้ย
ทำไง ทำไมมันเอาใส่ยากใส่เย็นอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวเอาปืน
โอโอเคใส่ได้ละ
เนี่ยรอบที่แล้วเรามีแมวเป็นเครื่องรางเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราแต่รอบนี้เราจะเอาปืนแล้วทำไมแขนพี่เนี่ยเป็นอย่างนี้โอแขนขาดเลย โอเคทุกคนเราแขนขาดเลย
โอเค เบา
แขนหายเลย
รถเสร็จแล้ว รถป้าเสร็จแล้ว
ปืนมันอยู่ใต้รถปะแขนพี่เดียอยู่ใต้รถปะเปล่าเดี๋ยวชบ
มาขึ้นมา
มาหนึ่งมาหนึ่ง มาหนึ่งนะแขนพี่เดียอยู่ใต้รถปะพี่เดียแขนขาดปะพี่เดียมีกี่แขนเนี่ย
ก็ปกตินะ
เออปืนหายช่างมันปืนช่างมันทุกคน
รถมันไม่ยอมติดอ๋อ
เออ
ล้อหลุด
โอเคคน aungpao เขาลืมใส่ล้อ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราออกไปดูก่อนเอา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 ทุกคนมันมันต้องเปิดประตูเป็นพลังงานรถ เอาเอาเปา เปาเล่นอะไรพี่เล่นพี่เล่นเนี่ยเปา
ทำไม
เปาเล่นอะไรพี่เล่นเอารถรถพัง
รถเรา เอาเริ่มใหม่เถอะ
ทำไม แค่ขับถอยหลังมันขับยากขับเย็นเหรอเปา จะได้ไปที่เนี่ยจะไม่ไปล่าท้าผีไหมเนี่ยวันเนี้ย
คุยมาแล้ว
มาแล้ว ผมอะไรเปา หมุนแขนสามร้อยหกสิบ
เอ้ยไปฝั่งขวาดิเอ๊ะหรือว่าฝั่งขวาเปล่าเหอไอ้นี่อ่ะ
มัน เอพิฟูป่ะเออออกไปเช็คหน่อยดิว่ามีอะไรป่ะ
ก็ปกติ
เออก็ปกติ เมื่อกี้ก็ลืมใส่ล้อไปทีนึงแล้ว
เอ๊ะหรือว่าเปาควรเอาอันนี้
อ้าวทุกคนรถอ่ะมันขับเองยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้แล้วไม่ได้
ไม่ได้ นึกว่ามัน รถเป็นไร
มันไปไม่ได้เลย
ทุกคนเรายังไม่ได้ไปล่าท้าผีผีมันก็ล่าท้าเราซะแล้ว ยังไม่ได้ล่าท้าผีผีมันก็มาเอาเราซะแล้ว ยังไม่ทันโอเค aungpao ไม่ต้องไปล่าท้าผีแล้วผีมันมาหาเราถึงที่เลยดูรถดิ รถพังเลย พังไม่เป็นด้าเลย เอาไงต่อ เอาไงต่อดีเปล่า
ออกเกมแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราไอ้นี่เสร็จแล้ว
เออออกเกม
อ่า
โอเคแมปนี้อยู่ไม่ได้แล้วทุกคนมันอาถรรพ์พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตอนที่เราประกอบแล้วเสร็จแล้ว
รถขยับเองได้เมื่อกี้ aungpao ไปยืนทุกคนสังเกตเห็นดีๆไหม aungpao เขาไปยืนอยู่หน้ารถอยู่ดีๆรถมันก็พุ่งเข้ามาหาเลย ทุกคนรถอ่ะ มันมีผีผลักกันทุกคน ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นในแมปต่อไป
เอาแล้ว
อะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ เปิดมาประตูมันก็ติดดินมาแล้ว
โอ้ยทุกคนเรื่องหลอนมันมาแล้วมันมาตั้งแต่ตอนเข้าเกมเลย <laughs> โอเค aungpao เปาลองจุดธูปจุดเทียนไปไหว้เขาดูเผื่อเขาจะแบบผ่อนเบาลงบ้าง
ใส่แอป ใครวะ
ทุกคนเราอ่ะเรามาช่วยน้องใส่ล้อรถหน่อยดีกว่าเราไม่อยากจะยืนเฉยๆยืนอู้อย่างเงี้ยกินแรงน้องทุกคน
ไม่ต้องละ
หรือว่า เราเปลี่ยน
ไม่ต้องแล้วก็บอกอยู
เอานั้นเอาไว้ด้านหลังแล้วกันอันนี้เราไม่ได้ไปลองของอะไรอีกใช่ไหม
่
ควรไหมเปล่าเอาไว้ด้านหลังมันจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นไหม
อ่าเปิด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 ไปด้านหลังเปิดไปด้านหลังเปิดเปิดประตูด้านหลัง เปิดประตูด้านหลัง
เอามันต้องกดตรงนี้ โอเค aungpao เอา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 พัง
เปิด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 ประตู
พังพังพังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน aungpao มาใส่พี่จะหน่อยพี่จะทำไม่เป็น หรือว่าเราลองเปลี่ยนแนวเปลี่ยนคอนเทนต์ดูบ้างไหมเปล่าเราไม่ล่าท้าผีแล้วไปทำอะไรที่มันสนุกสนุกกันหน่อย <laughs> ให้ของมันเบาลงก่อน ตอนนี้ของมันยังแรงอยู่อย่าเพิ่งไปเล่นมันเลยเปล่า ก็โดน หวังว่าคราวนี้จะได้เออหรือว่าเราต้องจุดธูปจุดเทียนไป ขอเขาก่อน ขอเจ้าที่ก่อนว่าแบบขออนุญาตมาถ่ายทำล่าท้าผีแถวนี้ก่อน ควรไหมเปล่า
นี่ยายางเราก็อยู่โอ้ยมันคนละอย่าง
<laughs> มันคนละอย่าง
บ้าปะเนี่ยด้าน
อย่าบอกนะว่าไอ้เมื่อกี้
ด้านหลังนี่
มันมียางเล็กกับยางไหลยางใหญ่ ยางไหลคืออะไรทุกคน มาเสร็จยังไปได้เลยมา
ยังยังไม่ได้ใส่น้ำมันยังไม่ได้เอาปืนไปเลย
ขาดอะไร เออนั้นเดี๋ยวพี่ได้ไปหยิบปืนของตัวเองไป เราว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับฟักทองนะทุกคนอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่ควรไปลบหลู่
หัวเราะอะไรโอ้ย หัวเราะอะไรนักหนาวะฟักทอง
เป่าก็ปล่อยให้มันหัวเราะไปเถอะพี่เดียวว่า โอเคมา เดี๋ยว โอเคขนจนจะหมดอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เราถือปืนของ มัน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 จะ
โอเค โอ้โห aungpao ขนอะไรมาเต็มเลยเนี่ยด้านหลัง
ทำไม
ขนโอ้ยทำไมปืน ทุกคนปืนตอนนี้ผีมันเข้าสิงอะไรไม่เข้าไม่เข้าสิงรถและเข้าสิงปืนเอา อย่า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 เพิ่งทำอะไรนะ
พี่เดียวเอาปืนหลบหน่อย เอ้า
นั้น aungpao มันก็
ไม่ไม่ ปล่อยปล่อยปล่อย
มันปล่อยไม่ได้ โอเคทุกคนเราพยายามโอเคปล่อยปล่อย
โอ้ยปล่อย
ปล่อยไม่ได้ทุกคนเรากดแล้วเนี่ยกดหน้าจอนะ ทุกคนเราปล่อยปืนไม่ได้เลยตอนนี้
เอาปล่อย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 ลงลงลงไปลงไป
โอเคโอเคโอเคเราลง
ลงไปแล้วก็ปล่อยปืนก่อนปืนพี่เดียเป็นปีนเป็นภัยกับบอมาเลย
โอเค นั้นไม่เอาขึ้นแล้วปืนปืนอาถรรพ์
ลงขึ้นขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้อย่างนี้แหละ เห็นไหมเปลี่ยนคนขับรถโอ้โหม่วงเลยทุกคนออกมาแล้วบรรยากาศสีเปลี่ยนเลย
อ้า อ้า หยุดรถไม่ได้ รถมันเร็วเกิน
โอเค aungpao เดี๋ยวก่อนเอาธูปมาเอาธูปเทียนมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพอขอไม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว้ก่อนไหว้เจ้าที่ก่อน จุดธูปไหว้เจ้าที่ก่อนเปาเดี๋ยวมันก็เป็นแบบนี้รถคว่ำเลย
โอ๊ย
แล้วมันจะพลิกขึ้นมาเอ้ยพลิกขึ้นมาได้ โอเคขอบ ขอบพระคุณมากที่ทำให้โอ๊ย
พี่
เอาแดงเลยเปาไฟแดง
หยุดพี่เดียวพี่เดียวดูนะเราหยุดรถไม่ได้
ทุกคน aungpao
รถมันเร็วเกิน พี่เดียวรถมันเร็วเกิน
ทุกคน อือฮึ เฮ้ยเห็นอะไรตาแดงๆเมื่อกี้โอ้
มันหยุดรถไม่ได้จริงๆ
ไฟดับเลย โอเคทุกคนมองยากนิดนึง aungpao นี่ต้นไม้ทะลุเข้ามาในรถแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรนะพี่เดียวติดเราติด
เอาเอาเอา ติดนั้นบางทีผีเขาอาจจะแบบเราเล่นเครื่องซิ่งซะแรงเลยไงเรารบกวนเจ้าที่เขาอ่ะเขาอยากจะนอนพักผ่อน เราควรเดินไปแบบไอ้นี่ดีไหมเงียบๆไม่รบกวนเขาเอาไหมสเปา
ไม่เอา
ต้องเดินไม่ได้จะเดินแล้ว
หยิบปืนไงพอจะเดิน
โอเคทุกคนหยิบปืน เขาจะหาว่าเรามาบุกรุกที่เขาไหมเปล่าถือปืนมาได้เราควรถือแบบ ถือธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ยแสดงความเป็นมิตร
มาดิ มาดิ เนี่ยความเป็นมิตร
เออแต่มันก็อุ้ย สว่างอยู่นะทุกคน โหตกใจหมดเลย
แสดง พอแสดงความ
ทุกคนมันเหมือนตาสัตว์ประหลาดไหมทุกคนไฟหน้ารถเราเนี่ย
พอพอแสดงความเป็นมิตรนะอันนี้อันนี้อันนี้พอแสดงความ
ไปในวิดีโอยังไม่ได้หยิบปืนเลย ทุกคนมันเปิดยากอะ จะว่าไปบรรยากาศมันก็ไม่น่ากลัวนะมันดูแบบสงบสุขอะ มันดูไม่มีพิษมีภัยเลย ไม่น่าจะสถานที่ที่อันตรายมั้ง เราคงมาล่าท้าผีผิดที่แล้ว aungpao ยี่สิบนาทีแล้วทุกคนเพิ่งเริ่มต้นยี่สิบนาที ในคลิปอาจจะประมาณสิบกว่านาทีนะเพราะว่าเราตัดบางส่วนออก
โอเคพี่เดียว
อะไร
เรารู้แล้วมันหายไปไหน
มันหายไปไหน
เราขับรถเร็วเกิน
มันมันบินหนีไปแล้วเหรอ
เออ
มันปลิวเหรอ
มา
เหลือแค่นี้ โอเคทุกคนเราเดินไปแล้ว
แสดงความเป็นมิตรนะ
ไปยิงปิ้วปิ้วเป็นงานปาร์ตี้เลยเปา เดี๋ยวก่อนเปายิงสปอตยิงเป็นสปอตไลท์เลย มันทำให้บรรยากาศดูไม่น่ากลัวนะรู้ไหม โอ้โห
แสดงความเป็นมิตรแสดงความเป็นมิตร
ทุกคนเพื่อนพี่เดียกำลังจะแจ้งเตือนมาทุกคนเดี๋ยวจะเซ็นเซอร์ไว้ให้กันไม่ให้เห็น จริงๆก็เคยเคยเปิดเผยไปแล้วล่ะว่าแบบ
เปิด
มันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหม
มีมีก็ใช้เปิดนี่ไง
เฮ้ยทุกคนร่างใครอ่ะ มันจะไม่มีใครโผล่มาใช่ไหม
เปิดดี
ไอ้บ้านบ้านสีม่วงๆอย่างเงี้ย เออเห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยคลิปโอปอ
เปิด
เอ้าโอ้โหเอ้ยใครมา
รู้ว่าใคร
สวัสดีพวกนาย คืนนี้มันช่างเอ้าเก็บพลังงานไว้ โอเคแล้วเขาหายไปไหนอะ
ไม่รู้ตายแล้วมั้ง
วาร์ปหนีไปเลยนี่คนหรือวิญญาณเนี่ยเขามากำลังจะมาบอกใบ้อะไรหรือเปล่า มาใบ้หวยหรือเปล่า
พี่เดมมีปืนอยู่ตรงนี้
โอเคเขาจะอาจจะใบ้หวยอะไรให้เราอยู่แถวนี้ทุกคนเรามาหาเลขกัน มีอะไรจะพูดกับพี่เดียไหมเอาปืนสีส้มนี้แล้วกัน ปืนแบบฉีดน้ำน่ารักน่ารัก
หรือเจ้าคาตนะ
เอาปืนฉีดน้ำน่ารักน่ารักอันนี้แหละมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งผีจะได้ อะอหย่างวะ
เออกดปุ่มระเบิดแล้วตาย
ไม่นะ aungpao ไม่เป็นไรปีกหักเลย ปีกหักเลยตัวแตกเป็นชิ้นๆไม่นะ aungpao เดี๋ยวเราจะฝาก ปืนฉีดน้ำไปให้นายอ่ะ เดี๋ยวฝากไว้ด้านหน้าหลุมศพอืมเอาไป โอเคทุกคน
เริ่มใหม่ไหม
เออเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ Spooky Spin แล้วดู skin พี่เดียทำไมเป็นแบบนี้นี่ได้รถคันสีเหลืองเน็ตพี่เดียเป็นไรไม่รู้ช่วงนี้อาจจะ lag ๆหน่อยนะทุกคนถ้าทนไม่ไหวไปดูช่องอื่นได้ อ่ะพูดเล่นทุกคนอย่าไปนะเดี๋ยวพี่เดียไม่มีคนดู อ่ะมีอะไรเปล่า
รอบนี้รอบที่แล้วเราเอาอะไรนำโชคนะ
แมวรูป <laughs> รูปภาพแมวศักดิ์สิทธิ์แต่รอบนี้อะไรไม่ศักดิ์สิทธิ์ลงโทษเราแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยเปาเอาฟักทอง <laughs> อย่าลบหลู่เขาดิเปา
เขาไม่ได้หลบหลู่
ลบหลู่เดี๋ยวก็โดนดีอะเปาเดี๋ยวรถพลิกคว่ำตกถนนนะ
เขาไม่ได้หลบหลู่
ทำอะไร จะเอาจริงดิ
อืม
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ aungpao เราก็กลับมาแล้ว อัดข้ามวันเลยทุกคนเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกวันนี้ยี่สิบเจ็ด
เอาไปหยิบกระบอกปืนมามาหนึ่งอัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมรีเสียง โอเคทุกคนเมื่อกี้เน็ตหลุด ใช่แล้วเน็ตมีปัญหาทุกคนขอโทษโดยความขออภัยโดยความไม่สะดวกด้วย
สะดวกอ่ะ
เดี๋ยวผมไปหา aungpao หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียง
ไม่สะดวกก็ไม่ต้องดู
โอ้ยเปาเดี๋ยวคนดูเขาหนีไปดูคลิปอื่นพี่เดาว่าเขาหนีไปตั้งแต่ตอนหนึ่งนาทีแรกแล้วเชื่อดิ ทุกคนใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนี่คือรางวัล รางวัลของคนที่ดูมาถึงตอนนี้ก็คือ กดไลค์ให้หน่อยแค่นี้แหละ ใช้กดไลค์เลย ขอโทษทุกคน มาเดี๋ยวพี่เดจะขึ้นรถแล้ว
แป๊บนึงสิเราวางน้ำมันอยู่
โอเค โอปอรีเสียงหน่อยทุกคนโอปอเขาดูดูดู ดูการ์ตูนอยู่
เฮ้ย
ทุกคนอย่างเหงาเลยนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีโอปอ
เอาไม่หยิบปืนเหรอ
ไม่เป็นไร aungpao หยิบมาให้หน่อยพี่เดียขี้เกียจแล้ว
หยิบเอง
เงาเงาเลยนะไม่มีโอปอเพราะว่า ทุกคนอยากดูไปดูที่ช่องเขาได้เลยช่องเขานี่แบบ
หยิบเองหยิบเอง
มีทุกคลิปเลยถ้าใครคิดถึงอ่ะ
เปาไม่หยิบ เปาเปาไม่หยิบให้หยิบเอง
เอ้า ออกออกจากรถออก
เปาปืนสำรองไปไปไปด้วยนะหนึ่งอัน
เออเดี๋ยวมันก็หนักแล้วมันก็เป็นเหมือนตอนนั้นอีกอะเปา
ไม่เป็นไร
อยากให้เป็นเหรอ
เป็นอะไร
อ่ะ aungpao บอกว่ารอบที่แล้วแมวนำโชคใช่ไหมรอบนี้อะไรนำโชค
ฟักทองเออเออมาลืมลืมเลย
เออไปหยิบมาดิ <laughs> เออแล้วพี่จะออกจากรถไม่เรายังใช้ไม่ชำนาญเรียกได้ว่ายังเล่นไม่เก่งปิดปิดเออ ไปกัน
โอ้ยแล้วคันนี้คุมง่ายขึ้นเยอะเลย
เออทำไมอะสีมันต่างกันเหรอเออใช่ <laughs> เมื่อกี้เราไปใช้รถซิ่งอะเปารอบนั้นอะ อุ้ยไม่ได้ออกมานานแล้วบรรยากาศก็สวยอยู่ คิดยังไงบ้าง aungpao
ก็กลัวกลัวแบบอีผีมายืนโผล่ตรงเนี้ย
มันจะมายืนโผล่ตรงนี้ได้ไง
เผลอชน เฮ้ย
เอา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 เปาเอาไงมีปัญหาเหรอ
รถติด
เปานี่เป็นผู้หญิงมาขับรถเนี่ยเปา มันดูไม่งามนะเปาต้องให้พี่ยามาขับแทน
รถติดจริงๆ
เอาน้ำมันไม่พอลืมหยิบน้ำมันมาเปล่า
ไม่ใช่
อะไร
รถมัน มีบ้านมีบ้านบ้านบ้าน
ฮะ จะแวะบ้านทำไมพี่เดาว่าไม่แวะนะจะเดินไปเรื่อยๆ
ทำไมไม่แวะ
เป้าหมายของเราคือกี่เมตร
ก็เอาของเข้ารถไง หัวเราะบ้าอะไรผีบ้า
เออทุกคนอังเปา เครื่องอังเปาก็มีผีมาหัวเราะ เสียงเสียงงี้ปะ
อันนี้ไปจอด อ่ะไปจอดรถละ
โอเค เออลองก็ดี เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
รถรถมันไหลอ่ะ
รถมันขับเองรถมันไหลแล้ว aungpao ฟักทองเปาช่วยได้ไหม เอารถพังเลยไม่ได้หน้ารถพังเลย เอาเอาเปาเปารถมันถอยหลังเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
ใจเย็นเย็นขับชนต้นไม้
ไอ้จ๊ะ
ว่าไงจ๊ะเจอบ้านคน อ๋ออ๋อคนไม่เหมือนเดิมนี่รอบที่แล้วไม่ใช่คนนี้หรือว่าคนละหลัง
ไอ้ get out
เขาบอกว่า be careful อะไรสักอย่าง
มีดาวช็อกโกแลตปากินนะ
เออ วันฮาโลวีนเขาต้องกินช็อกโกแลตกินอะไรกินลูกอม พี่ได้เจอหมวกแครอท มันคืออะไร มันไม่ใช่หมวกพิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่ามันเป็นอย่างนี้เหรอเดี๋ยวทุกคน พิซซ่าหน้าตาอย่างนี้ปะ หรือว่าโมเดลมันแปลกๆกิน
มีหัวหอมอยู่อ่ะ
อ๋อทำอะไรกระเทียมเปล่าเอามาไล่แวมไพร์อ่ะ
เอามาไอเนี่ย
ใช่เปล่าทุกคนแวมไพร์มันกลัวกระเทียม
เออใช่ใช่พี่เดียพี่เดียถือไปพี่เดียพี่เดียพี่เดียถือไปไป
มันคือกระเทียมหัวหอมบ้านเปล่าดิ
ไปใส่ในรถ พี่เดียถือไปใส่ในรถดิ
โอเคโอเค มาเดี๋ยวพี่จะถือไว้เลยเป็นเครื่องรางกันผี
พี่เดีย
เอาไว้ไล่แวมไพร์
จำไม่ได้อะว่าถ้าสมมติพี่เดียถือของอะไรในรถอะ มันจะเป็นไงอะ
เออนะเอาไปวางวางไว้หน้ารถอะบนหัวฟักทอง
เอามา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 
ทุกคนเราไปลบหลู่ฟักทองของเราแล้ว
เอามาเอาเอากระเทียม
อ้าว เดินไปแล้วกันอย่างนั้นอะ โอเคทุกคนคลิปนี้คือ a dusty trip ที่เราจะไม่ได้มาขับรถอีกต่อไป เราจะมาเดินเล่นไปแทน
ปารู้แล้วมันติดอะไร
ติดอะไร
มันเห็นรถป่าวะ
อะ อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ได้ได้
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ โอเคขึ้น ขึ้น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  โอเคปิด ปิดสิ เออนั่นแหละปิดไปปิดไม่ได้ โอเคปิดได้แล้วไป ไปกันได้ เปาเปาขับกลับไปทางเดิมเปารู้ไหม
ทางนี้แหละ
รู้ได้ไง
ดูเมตรดิ
เออจริงพี่เดียวโง่ โง่ไหม
โง่
เออ คนน้องตัวเล็กๆเขาด่าเรา
เป็นปืนปะ
มันต้องแบบนี้ อะไร
พอยิงได้นะไปยิงพี่เดียนะปืน
เปาเป็นผู้หญิงเถื่อนชอบยิงคนอื่น
ใช่
โอเคทุกคนเราจะเป้าหมายของเราคือกี่เมตร
สักประมาณพันพอได้พัน
มันต้องกี่เมตรมันถึงจะได้มันมีแบตไหมแบตได้เก็บอะเหมือนเดอะฮันมีไหม ถ้ามีเราจะได้รู้ไงว่าเป้าหมายของเราคืออะไร มีไหม
แล้วก็ขับเร็วเกินก็ขับเร็วเกิน
แล้วใครขับเร็วหรือก็พังเอารถคว่ำคว่ำไม่เป็นไรฟักทองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องรถเราอยู่
อย่า อย่า
คุ้มครองรถเราอยู่ทุกคน
โอ้ย
เออ
โอ้ยฟักทองโอ้ยฟักทองศักดิ์สิทธิ์จริง
ศักดิ์สิทธิ์จริง เอาไงต่อ
ไปสิ
ก็ไปอยู่เนี่ย
พี่ได้ดูแหลกมากเลยในเครื่องวิดีโอ
แหลกดีทุกคน พี่เขาพี่จะเล่นบนสมาร์ทโฟนปะเล่นบนแท็บเล็ตฮะ
เฮ้ยเกือบชนเสาไฟ
เกือบชนอ่ะจะชนอีกทีหนึ่งแล้วเปล่า
ผ่านแล้ว
หนึ่งพันแล้วแต่ยังไม่ใช่เป้าหมายเพราะเรายังไม่ได้อะไรยังไม่ได้แบตเลยทุกคนรู้ไหมว่าแบตคืออะไรทุกคน aungpao รู้ไหม
ก็ไอเหรียญตายเออเมื่อกี้ป้าเห็นบ้านอ่ะขี้เกียจแวะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเหรียญตาคือต้องทำยังไงถึงจะได้
ก็ทำ quest ที่มันให้แล้วมัน
และ quest ที่มันให้คืออะไรล่ะ
พอจะไปรู้ไหมล่ะ
เออทุกคนถ้าคลิปนี้เราไม่ได้เหรียญตาคือคลิปมันจะไม่จบ มั้งนะ
ไม่ได้ประมาณสองพันเอ้ย
สวนสัตว์
เฮ้ยลบเท้าอย่าบอก
อ๋อมันเป็นเมืองปอก็พูดดิปออ่านอังกฤษเก่งปอเก่งอังกฤษอะ
I wonder
พี่ได้อ่านไม่ออก แต่กันเมียอ่านอังกฤษไม่ออก
เอ้ย พี่เดีย
ฮะ
ลองจอดรถแล้วดูทีละบ้านดีไหม
ก็ดีนะ ไปไปเดี๋ยวลงไปทีละบ้านเลย aungpao ไปฝั่งซ้ายเดี๋ยวบอกเราว่าไปขอลูกอมที่ออทีส
เออใช่ไปไปขอลูกอมกันเถอะ
อามพี่จะไปกับเปาแล้วกัน
ใครไม่ให้ก็น่าจะรู้ดีนะ
<laughs> โอเคไปกันไปขอลูกอม
ไปเปิดประตู
ขอเองสันติสันติไหมเนี่ยเปาโอ้โหเขา
สันติมาสันติมาสันติ
ฟักทองมาวางกันหน้าบ้านเลย
มาสันติ มาสันติ
กดกิ่งปะ
กดเปิด
ติ้งนิง
เปิด
เปิดเปิด
กดกิ่งแล้วเขาไม่ให้เปิด
เปิดเราจะพังประตู เอฟ บี ไอ Open up โอ้อย่าลืมที่จะแชร์
ใจ
ให้เพื่อนของคุณ ฉันอย่าหาว่าฉันไม่ได้บอก
What the
โอ้โหบ้านแดงเลย
เฮ้ยมีไฟมีปุ่มอ่ะพี่เดียพี่เดียมีไฟมีไฟเอาไปติดเอาไปเอาไปติดบนรถพี่เดียพี่เดียถือปืนมาหน่อยพี่เดียถือปืนมาหน่อย
ไฟแดงเลยเหรอ เดี๋ยวปืนปืนปืนอยู่ไหนเอาอยู่นี่ ไม่อยากจะถือปืนเลยปัญหามันเยอะเวลาถือปืนชอบมีปัญหาทุกคน แล้วปืนมันมีสองอันเนี่ย อ๋อ เอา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 แขนยืดแขนเกือบขาด
เอามาเอาปืนมา
วันฮาโลวีนเราพูดอะไรน่ากลัวได้ใช่ไหมแต่เราขอไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวคลิปโดนลบ
เอาปืนมา เอาปืนมา
โอเค ไหนไฟแดงโอ้โหรถ
ไปเปิดบ้านต่อไป
กลายเป็นรถ รถพยาบาลหรือรถตำรวจเนี่ยเปา
เปิดบ้านนี้
วันต่อไป เขาให้เราเปิดอะไรให้ครบแน่เลยเปล่าว่าไหม ที่เหมือนพี่เดียปะ
เนี่ยเนี่ยถ้าเปิดเนี่ยมันจะได้ลูกอมเห็นปะ
อ๋อ
เปิด
trick or treat พังประตูเข้าไปเลยไม่เปิดได้ใช่ไหมเออ aungpao ยิงหน้าต่างเขาเลย เปิดเปิดดิเออ เฮ้ยเฮ้ยแม่มดเมื่อกี้ดูหน้า เฮ้ยอะไรอะไรเนี่ยพวกนาย ติดกับดัก พวกนายติดกับดักของฉันแล้วกับดักเหรอ มันไม่ดูเหมือนกับดักมันดูเหมือนของเล่นเด็กมากกว่า
ว้าวน่ากลัวจังเลย
น่ากลัวจังเลย
อยู่คงที่
You are being a ton มาเฮ้ย
เอ้ยปืน
เฮ้ยจะตายไหมเนี่ย
พี่เดียพี่เดียพี่เดียเปาเดี๋ยวเปาเดี๋ยวเปายิงปืนพี่เดียคอยหลบเอง
โอเคโอเคโอ้โหอะไรเนี่ยเลือดไม่ลดเหรอเลือดลดไหม ยังไม่เห็นเลือดลดเลยนะมันดู
พี่พี่เดียพี่เดียระวัง
ดูอยู่ เอ้ยพี่แกก็ใจเย็นก่อนดิ เราเปิดบ้านผิดหลังปะเนี่ยเปล่าเราไม่น่าไปท้าเขาเลย
นี่โดน
โอ้โอ้โดนโดนละโดนละเอ้ยโดนอะไรโดนอะไรอ๋อเอ้ยเดี๋ยวมาจากไหนขึ้นรถเหรอ
พี่เดียพี่เดียด้านหลังมีปืนอยู่พี่เดียด้านหลังมีปืนอยู่เปิดเปิด
เปาช่วยไหมพี่จะจะตายจะตาย
จะตายจะตายพี่เดียจะตาย
ตาย
ตาย
เอ๊ะอยากซุปชีวิต เท่าไหร่กี่ Robux เนี่ย พี่แต่ไม่มีฟรีด้วย ใช้กับเพื่อนไปสามสิบ <laughs> เรามีหนึ่ง Robux ทุกคน คลิปมันยาวเกินไปแล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันค่อยเจอกันคลิปหน้าจะเป็นแบบอะไรคอยดูกัน คลิปนี้ก็ fail นะทุกคนเล่นไม่ผ่าน เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นแบบอะไรเดี๋ยวทุกคนต้องคอยดู ไปแล้วล่ะ bye ไปแล้วนะเปา
เออ ขับรถต่อไปเรื่อย
วีวอวีวอโอเค ขับรถต่อไป เปาระวัง เปาระวัง เปา
ๆอะไร
ขับเร็วเกินไประวัง
อ้า
อย่า
ว